นี่มาเที่ยวตลาดครับพี่น้อง สารคามครับ พยัคฆ์ครับ ก็ครับมาเที่ยวตลาด ครับ ตลาดนัดครับพี่น้อง ฮอดแกงมีฮอดนี่ครับ ขามาซื้อของครับ ก็ยังไปครับพี่น้อง มาอุดหนุนได้เด้อครับพี่น้อง อุดหนุนแม่ค้า ธนาคารออมสินครับ
คู่ละ สามคู่ 50 นี่ล่ะจ้า
คืออยู่สามคู่ 50 ตั้งร้านครับ ขายกล้วยครับ
ย่างมาแต่ไสนี่จ้า
มาแล้วรถมาเที่ยวสารคามครับ เดินตั้งร้าน ตลาดนัดมันอุดหนุนได้เด้อครับพี่น้องเด้อ กำลังตั้งร้านครับพี่น้อง ฝากอุดหนุนเด้อครับพี่น้องเด้อ ทางละ ร้านขายของครับพี่น้อง <coughs> มาเที่ยวได้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนำครับ ร้านกำลังซื้อของครับ มาหลายคนครับ ฝากอุดหนุนเด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ ฝากนำครับ ร้านขายส้มครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอขอบคุณครับ